Don't stop, keep the rhythm coming.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยวันนี้สำหรับแฟน Newcastle United นะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับชัยชนะของ Newcastle เป็น 2 เกมที่ Newcastle เล่นดีจริงๆนะครับ ทั้งเกมที่บุกไปชนะ Arsenal ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม แล้วก็เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ก็ ย้ำแค้นต้องบอกแบบนี้นะครับในเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ย้ำแค้นเอาชนะอาร์เซนอลได้ ทั้งที่อาร์เซนอลเนี่ย มีโมเมนตัมที่ดีมา มีกำลังใจที่ดีมาจากเกมที่ถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่เต็มสูบ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ย เตะเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเสร็จเนี่ยไม่มีโปรแกรมเตะอีกเลยจนอาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่า FA คัพสุดสัปดาห์นี้เนี่ยอาร์เซนอลไม่ต้องเตะเพราะว่าตกรอบไปก่อนแล้วอาร์เซนอลใส่เต็มที่ แต่ว่านิวคาสเซิลเตรียมการมารับมือได้ดีจริงๆ แล้วก็ 2 เกม พวกเขาคู่ควรกับการเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศจริงๆนะครับ ทีนี้รอดูว่าจะชิงกับใครนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะรู้จะเป็นสเปอร์สหรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ว่าจะเจอใครมันก็น่าสนใจจริงๆ เพราะว่านี่คือการลุ้นแชมป์แรกของนิวคาสเซิลในรอบ 70 ปีนะครับ เวมบลีย์เนี่ย นิวคาสเซิลไม่ได้ห่างขนาดนั้นหรอกโอ้โห70 ปีไม่ใช่ แต่ว่า นิวคาสเซิลเนี่ยได้เข้าเวมบลีย์ทีไรช่วงหลังๆเนี่ยก็มักจะเป็นผู้แพ้นะครับ เป็นผู้ปราชัย เดี๋ยวเรา มาคุยกันสำหรับแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยก็เข้ามาคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมถือว่าชิ้นโบแดงจริงๆ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมานิวคาสเซิลเล่นในบ้านนะครับ มีสกอร์ตุนมาก่อน 2-0 จากนัดแรก แต่ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่า ขึ้นชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยเกมเขาความอันตรายของเขา ความจัดจ้านการทำประตูมีได้หลากหลายนะครับ เพราะนั้นนิวคาสเซิลยังต้องมีสมาธิ มันเพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง เหลืออีก 90 นาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ว่าเสียงเชียร์บรรยากาศต่างๆในเซนต์เจมส์พาร์ค ก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ผม เห็นสปิริตที่มันโอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดนิวคาสเซิลเล่นเกมเนี้ยก่อนเกมก็เป็นรองแหละนะครับ ตามหน้าเสือนะ แต่ว่าเล่นไปเล่นมาไม่ได้เป็นรอง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุมเกมได้ด้วยซ้ำ แล้วก็ สิ่งที่มองเห็นเลยคือทุกคนเนี่ย มันเหมือนแบบมีสปิริตเป็นมันรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวจริงเสียงเชียร์ในสนามก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็การวิ่งการไล่แผนที่วางเอาไว้ของทางเอ็ดดี้ฮาวยอดเยี่ยม เมื่อคืนเนี่ยเล่นหลัง 5 นะครับ ยืนเซนเตอร์แบ็ก3คนสำหรับนิวคาสเซิลนะเพื่อที่จะรับมือกับอาร์เซนอลแล้วก็ game plan ชัดเจนเลยก็คือ บีบ pressing เข้าใส่ด้วย แล้วก็รับแล้วก็แล้วโต้ทำได้ดีด้วย เวลาเล่นเกมรับเนี่ย ยืนปิดพื้นที่กันได้ดีด้วยความที่มี เซนเตอร์แบ็ก3คนวิงแบ็ก2ฝั่งก็ลงมาช่วยอีกตัดบอลได้เมื่อไหร่เก็บบอล2ได้เมื่อไหร่โต้ทันทีแล้วก็เวลาอาร์เซนอลเซตบอลเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยในยุคของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ย ไม่ค่อยมีบอลที่แบบจะวางยาวก็คือจะเป็นบอลที่ต่อบอลตั้งเกมจากแดนหลังผู้รักษาประตูให้กองหลังหรือว่ากองกลางลงมาเอาเนี่ย อาร์เซนอลจะเล่นแบบนี้นิวคาสเซิลกดเลยนะครับวิ่งบีบเข้าใส่เลยแล้วก็มันเป็นที่มาของประตูที่2ด้วยการจัดตัวเนี่ย ชุดใหญ่ทั้งคู่นะครับนิวคาสเซิลก็ใช้มาร์ตินดูบราฟกาเฝ้าเสานะกองหลังก็คู่เซนเตอร์แบ็ก3คนเนี่ยฟาเบียนแชร์สเวนบอตมันแล้วก็แดนเบิร์นนะครับวิงแบ็กฝั่งขวา ทางคีรันทิปเปียวิงแบ็กฝั่งซ้ายลูอิสฮอล คู่กองกลางใช้บรูโน่กีมาไลช์กับซานโดโตนาลีนะ ตัวริมเส้นเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ยาคอบเมอร์ฟี่เกมเมื่อคืนเล่นดีมากโดยเฉพาะกอร์ดอนนะครับเป็นนักเตะที่เล่นเด่นจริงๆทั้ง2เกมแล้วก็อเล็กซ์อิซักนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้า อีซักเนี่ย นิวคาสเซิลต้องเก็บไว้ให้ดีจริงๆนะแน่นอนว่าจะต้องมีข้อเสนอ มาแบบมหาศาลนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่รออยู่อาร์เซนอลก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่สนใจอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับเล่นดีแล้วก็นิ่งแล้วก็ยิงประตูคมมาก ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยนะครับดาวิดลายาเฝ้าเสานะครับกองหลังก็ใช้ยูเลียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกาเยสแล้วก็ไมลุสเคลลี่นะครับ กองกลางก็มีมาร์ตินโอเดกาโทมัสปาเต้แล้วก็ดิแคลนไลซ์กองหน้านะครับใช้ไคฮาแวร์ตซ์เล่น false nine นะแล้วก็ฝั่งซ้ายเลอันโดรทอสซาฝั่งขวากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เรียกว่าจัดชุดเต็มสูบทั้งคู่เลยนะครับตัวสำรองเนี่ยก็เรียกว่าพร้อมทั้งสองฝ่ายอ่ะนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีอีธานวาเนลลี่มีมิเกลเมริโนลาฮิมสเตอร์ลิงริคาโดคาลาฟิออลี่จอร์จินโยนะครับ คือเรียกว่าขุมกำลังครบขณะที่นิวคาสเซิลเองเนี่ยก็คัลลัมวิลสันโจวิลล็อกพวกนี้ชอนลองสตาฟลุยส์ไมลี่อะไรพวกนี้สุดท้ายก็ทยอยส่งลงสนามนะแต่ว่าเกมวัดกันในสนามเนี่ยสนุกเพราะว่าตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็รูปเกมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสมกับที่เป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลเพราะว่า <laughs> ถอยหลังหกล้มทั้งคู่นะครับนิวคาสเซิลเอง ก็ไม่ได้เล่นเกมรับแบบไปตั้งหลัก หน้าเขตโทษอย่างที่บอกนะครับคือเวลาเขาเล่นเกมรับเนี่ยเขาเล่นเกมรับ5คนนะครับก็คือเซนเตอร์แบ็ก3แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นแบบรับตลอดทั้งเกมไม่ได้ว่าถอยร่นไปตั้งรับหน้าเขตโทษตลอดไม่ใช่เขาบีบขึ้นไปสูงด้วยแล้วก็วิ่งไล่ความเข้มข้นของเกมเนี่ยสูงมากนะครับ แค่4นาทีเนี่ยนิวคาสเซิลก็ยิงประตูได้แล้วอ่ะเพียงแต่ว่า VAR เนี่ยยึดซึ่ง ลีกคัพในฤดูกาลนี้ก็เพิ่งมาใช้ VAR ในรอบรองชนะเลิศนี่แหละนะครับแล้วก็ จังหวะนั้นน่ะโอเค VR สุดท้ายใช้ก็ต้องยอมรับมันนะแต่ว่าแม่เราดูแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันจะไม่ล้ำก็ได้นะแต่ พอตีเส้นมาเนี่ยมันล้ำอีซักแล้วได้เห็นความคมของอีซักนะครับคือมันเป็นบอลของอาร์เซนอลแหละเตะเปิดเกมไปข้างหน้าไคฮาแวร์ตซ์เก็บบอลไม่ได้ ฮาแวร์ตซ์เนี่ยวันนี้เหนื่อยนะเพราะว่าโดนตันแล้วก็โดนตันก่อนแล้วก็มีตัวซ้อนอ่ะเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กนิวคาสเซิลมัน3คน มันมีตัวเก็บ สุดท้ายเนี่ยที่เบิร์นกับแชร์เนี่ยชนก่อนแล้วบอสมันคอยเก็บเนี่ยโอ้มันก็เอาตัวรอดลำบากนะครับใครเก็บบอลไม่ได้บอลทะลักมาแล้วมันสวยตรงที่ว่าบอลทะลักมาถึงกอร์ดอนเนี่ยกอร์ดอนตวัดเลยนะครับตวัดข้ามลายกองหลังเลยอีซักหลุดแล้วอีซักเนี่ยเป็นนักเตะกองหน้าชนิดที่เรียกว่า ถ้าหลุดหรือมีจังหวะเดี่ยวหรือมีจังหวะที่แบบเหมาะเหม็งอ่ะ พูดได้เลยว่าใส่สกอร์ล่วงหน้าได้เลยอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพราะอีซักยิงคมมากนะครับแล้วลูกนี้ก็ยิงแบบว่า ทะแยงเข้าเสาไกลเลย นะ สวยมากเสียดายตรงที่ว่าล้ำหน้าแค่นั้นเองแต่มันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอาร์เซนอลอาจจะถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้มานะอาจจะมีเกมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้มาแต่ว่า เกมนั้นส่วนเกมนั้นเกมนี้ส่วนเกมนี้มาเล่นบ้านผมผมไม่ยอมง่ายๆแน่นะครับแล้วเสียงเชียร์ดังมากครับเกมเข้มข้นนิวคาสเซิลวิ่งเข้าใส่สู้ดีมากนะครับแล้วก็ดันเกมรุกใส่ด้วยแล้วก็ไม่มีจังหวะแบบดึงช้าเพื่อมารักษาสกอร์เขานำ 2-0 ใช่ไหมตอนนั้นโอเคยิงเข้าโดน VR ยึดไม่เป็นไรสกอร์รวมยังนำ 2-0 แต่เกมเนี่ยไม่ได้เป็นรองแล้วก็ไม่มีแบบ มาดึงช้ามาถ่วงอะไรไม่ใช่นะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยสไตล์ยังชัดเจนต่อบอลหน้าเขตโทษ นิวคาสเซิลบีบได้บีบไปนะครับอาร์เซนอลเอาตัวรอดได้เป็นวิธีการของเขาแล้วเป็นเล่นกันจนมั่นใจแล้วนะจนอาร์เซนอลมีวันนี้มันด้วยรากฐานที่มัน เกมที่มันนิ่งจากแดนหลัง ถือว่าทำได้ดีนะแต่สุดท้ายก็พลาด แล้วเสียประตูนะครับนาที 18เนี่ยอาร์เซนอลก็มีจังหวะได้ยิง2ทีติดเลยจากโอเดการ์ดนะจังหวะต่อบอลเข้าไปเนี่ยอาร์เซนอลพยายาม ให้บอลที่มันเร็วนะครับจังหวะแบบพื้นที่แดน3เนี่ยพยายามมันต้องเร่งเพื่อเพราะมันเจาะไม่ได้ก็ต้องให้บอลให้มันเร็วขึ้นซึ่งมีช่วงหนึ่งที่อาร์เซนอลทำได้ดี จ่ายบอลเร็วแล้วก็โอเดการ์ดได้ยิงครั้งแรกไปติดบล็อก บอลกระดอนมาเก็บบอลบุกใหม่คราวนี้ได้ยิงชนเสานะครับก็ถือว่าใกล้เคียงแต่โอกาสของอาร์เซนอลเนี่ย ทำเกือบได้แล้วไม่ได้ จังหวะต่อมานิวคาสเซิล ทำได้เลยนะครับจากที่เคยโดน VR ลิฟไปเนี่ยไม่เป็นไรนิวคาสเซิลเอาต่อนาที 19 หลังจากที่โดนโอเดการ์ดยิงชนเสาไปแค่นาทีเดียวเนี่ย นิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำเป็นบอลที่เตะจากประตูขึ้นมา แล้ว จังหวะเนี้ยพอบอลเตะลอยมาลึกเข้ามาในแดนของอาร์เซนอลเนี่ยอีซักกับวิลเลียมซาลิบาเนี่ยเขาเบียดกันอยู่ซาลิบาเป็นคนที่ต้องประกบอีซัก ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าซาลิบาหัวหมุนเลยนะครับเพราะว่าอีซัก เก็บบอลได้ตลอดเลยเหลี่ยมความพลิ้วเขาเนี่ยมัน ตัวดูเหมือนบางๆนะแต่ว่าเขาแข็งแรงนะตัวดูเหมือนบางแต่มันแข็งแรงอ่ะบังได้โดนเบียดไม่ยุบ แล้วจังหวะนี้เบียดไปเบียดมาชิงเหลี่ยมไปชิงเบียดมาชิงเหลี่ยมมาอีซักแหย่เท้าสกิดได้ก่อนสกิดบอลออกด้านข้างทีนี้สกิดบอลออกด้านข้างให้กอร์ดอนกอร์ดอนเปิดเร็วเลย แล้วอีซักก็เอาบอลแรกลงได้ดีแล้วก็พาบอลเข้าไปแล้วยิงด้วยซ้าย คือลูกยิงของอีซักแต่ละลูกเนี่ยผู้รักษาประตูไม่แทบไม่ต้องเซฟเลยเพราะบอลมันเร็วแล้วมัน ห่างอยู่ในระยะที่ห่างที่โกจะป้องกันได้ ลูกเนี้ยลายาก็หมดสิทธิ์ก็คือได้แต่มองอ่ะแต่บอลเนี่ยไปชนเสาเพียงแต่ว่ามันโชคดีว่าชนเสาในเหลี่ยมที่มันกระดอนไปหายาคอบเมอร์ฟี่ที่ตามขึ้นมาแล้วเมอร์ฟี่ก็ซ้ำดีเหลือเกินเข้าไปนะครับจังหวะนี้ทำกัน3คนบอลเตะยาวจากดูบาฟกาอีซักสกิดกอร์ดอนชิ่งต่ออีซักยิงชนเสายาคอบเมอร์ฟี่ซ้ำนี่คือ3ตัวรุก แล้วก็อย่างที่บอกไป game plan ของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ 5-4-1 เมอร์ฟี่กับ กอร์ดอนต้องใช้แรงเยอะหน่อยเพราะว่าต้องช่วยวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ แล้วก็มีตัวข้างหน้าพอมีอีซักค้ำข้างหน้าเนี่ย มันสบายขึ้นตรงที่ว่าอีซักเขาเก็บบอลได้นะเก็บบอลได้แล้วเคลื่อนที่หาพื้นที่ตลอดตัวเป้าของนิวคาสเซิลเนี่ยมี2ตัวนี่แหละก็คืออีซักแล้วก็กอร์ดอนกอร์ดอนก็เป็นคนที่วูบวาบเล่นได้ดีแล้วพอประตู ขึ้นนำนิวคาสเซิลเป็นของนิวคาสเซิลทำได้เกมมันยิ่งสนุกครับเพราะว่าอาร์เซนอลอยู่เฉยไม่ได้แล้วสกอร์รวมนัดแรก 0-2 นัดนี้ 0-1 เนี่ยเป็น 3-0 เข้าไปแล้วนะครับอาร์เซนอลต้องเร่งเกมแล้วได้ฟาวล์รีบเล่นได้ฟาวล์กดบอลเล่นนิวคาสเซิลก็เคี่ยวอ่ะเมื่อวานก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลแสดงเห็นถึงความเคี่ยว นักเตะอย่างบูโน่กีมาไลส์แสบจริงคือแบบเล่นได้บอลก็ดึงจังหวะ เรียกเอาฟาวล์นะครับ อีซักเนี่ยสามารถครองบอลได้อยู่แล้ว ถ้าไปงัดเขาก็เสียฟาวล์กอร์ดอนก็เหมือนกัน ได้ครองบอลพาบอลเข้าไป หาพื้นที่เอาตัวบังเรียกฟาวล์ บูโน่เนี่ยเคี่ยวๆเลยเห็นได้หลายครั้งนักเตะอาร์เซนอล มีน็อตหลุดอยู่ 2-3 ทีเหมือนกันบางทีแบบมันเอาบอลไม่ได้ก็เตะ เตะไปเลยเสียฟาวล์ไปนะครับเกมมันอึดอัดนิวคาสเซิลก็ดึงให้อึดอัดแต่ว่าดึงในที่นี้ดึงในจังหวะที่เขาได้ครองบอล ในบางจังหวะนะไม่ได้ว่าดึงช้าทุ่มช้าถ่วงเวลาอย่างที่ผมบอกไม่ใช่เลยนะครับนิวคาสเซิลนี่ ทำได้ดีมากส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็ทำได้ดีในแบบของเขาอ่ะพยายามเล่นเร็ว มีจังหวะที่ทอสซาได้ยิงก็ติดเซฟของดูบราฟกาอะไรแบบเนี้ยคือก็มีโอกาสเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันแลกกันไปแลกกันมาแล้วนิวคาสเซิลมีวินัยมากในเกมรับนะครับ เวลาตั้งรับหลัง5คนยืนเรียงแผงแล้วก็กองกลางอีก4คนอย่างที่บอกก็คือ ปีก2ข้างก็ลงมาช่วยด้วยนะครับ แล้วไอ้เวลาคุณมีกองหน้าที่มันเก็บบอลได้ตลอดเนี่ยเพื่อนก็ไม่เหนื่อยมากตัดบอลได้จังหวะ2ทิ้งไปนะครับตัดบอลได้แย่งบอลได้อีซักมีค้ำอยู่แล้วกอร์ดอนขยับให้เห็นเนี่ยมันเป้ามันอยู่2คนเนี่ยทิ้งไปแล้วมันเก็บได้ บอลมันก็ไม่ได้ว่ากลายเป็นกระดอนเตะอัดกำแพงแล้วกระดอนกลับมากระดอนกลับมาไม่ใช่เพราะนั้น มันเรียกฟาวได้มันก็ได้เวลาได้แบบมีจังหวะโต้ได้หายใจหายคอนะครับอาร์เซนอลไม่สามารถกดนิวคาสเซิลได้อย่างต่อเนื่องนะแล้วก็โชคไม่ดีด้วยนาที37กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เจ็บ น่าจะเจ็บ hamstring แหละนะครับ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตัวอีธานวานเนลลี่ลงก็ต้องรอดูว่ามาร์ติเนลลี่เขาเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะคือมันมี อาร์เซนอลเนี่ยในช่วงท้ายครึ่งแรกก็มีอารมณ์แบบดูหงุดหงิดเหมือนกันนะอย่างไคฮาแวร์ตซ์ไปอัดบูโน่เนี่ยในช่วงท้ายอ่ะสอยเลยนะครับจบครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลตามหลัง 0-1 ครึ่งหลังโจทย์ยากแล้วต้องมายิง3ประตู ไม่มี away goal นะครับลีกครับเดี๋ยวนี้ไม่มี away goal ละเขายกเลิกไปประมาณสัก 3-4 ไม่ใช่สิหลายนานกว่านั้นอ่ะสัก5ปี6ปีได้แล้วมั้ง แต่ก่อนเนี่ยถ้ายังจำกันได้นะครับหลายคนที่ยังทันเนี่ยลีกครับรอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาเตะ2นัด เขาจะนับ away goal แต่ว่าไปนับ away goal เนี่ยหลังต่อเวลาพิเศษนะ สมมุติชนะนัดแรก 2-0 นัดที่2แพ้ 3-1 เนี่ยยังไม่จบตรงนั้นนะครับต้องต่อเวลาพิเศษไปก่อนแล้วพอจบ120นาทีเนี่ยค่อยนับ away goal <coughs> มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น <coughs> เหมือนเอกลักษณ์ของรายการเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่มีละ away goal เพราะนั้นอาร์เซนอลต้องการ3ลูกนะครับ แต่บอกว่าครึ่งหลังเนี่ย ก็เร่งเกมได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าไปโดนนิวคาสเซิล ยิง 2-0 แล้วเป็นลูก 2-0 มาจากการต่อบอลของอาร์เซนอลนี่แหละนะครับลูกนี้อาร์เซนอลพลาดแบบไม่น่าเชื่อนะเพราะว่า ปกติแล้วอาร์เซนอลเนี่ยต่อบอลจากแดนหลังเนี่ยเขาจะมีตัวผู้เล่นให้เลือกให้เพื่อนได้เห็นน่ะนะเห็นว่าจังหวะนี้นิวคาสเซิลบีบขึ้นไปสูงปิดพื้นที่ พูดจริงก็คือปิดหมดเลยนะ บอลอยู่ที่ลาย่าเนี่ยคือถ้า จังหวะแบบเนี้ย ถ้าเขาเตะเลือกเตะบอลทิ้งขึ้นหน้าเนี่ย มันก็จะหายใจโล่งหน่อย เพราะว่ามันไม่มีคนที่จะจ่ายแล้วอะ ขนาดตัวที่เขาให้เนี่ยดีแคนไลซ์เนี่ย ยังต้องวิ่งมาเอาบอลแล้วมันยังช้าเรียกว่าได้บอลมันไม่ได้เปรียบคือบางทีบางจังหวะมันก็พูดลำบากเพราะว่า ปรัชญามันเป็นแบบนี้มันต้องต่อบอลแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต่อบอล เอาแบบจะยึดกับการต่อบอลตลอดบางจังหวะมันไม่สามารถให้เพื่อนตัวใกล้ได้เนี่ย บางทีโกก็เตะยาวแต่ลูกนี้ลาย่า มันไม่มีเพื่อนให้เลยจังหวะนี้ผมมองว่าการเคลื่อนที่ของอาร์เซนอลเนี่ย ไม่ได้ช่วยเพื่อนมากนักไม่ได้ช่วยลาย่าเท่าไหร่ นะครับ ลาย่าก็เลือกตัวที่จะให้ซ้ายให้ไม่ได้ขวาให้ไม่ได้โดนปิดหมด ดีแคนไลซ์ขยับลงมาเอา อ่ะเขาเลือกให้ดีแคนไลซ์ แม้ว่ามันจะเสี่ยงนะแต่ไลซ์เนี่ย เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาโดนตามมาเราจะเห็นว่าไลซ์พยายามเล่นบอลจังหวะเดียวเลยแต่มันไม่ทันนะครับตัวที่ตามมาคือ ฟาเบียนแชร์ มายังไงเนี่ยคือผมเห็นแล้วยังแปลกใจเลย คือคนที่จะต้องตามไลซ์มันต้องเป็นกองกลางถูกไหมจะเป็นบรูโน่ก็ได้เป็น โตนาลี่หรือเป็นใครก็ได้แต่ลูกนั้นคนที่ตามดีแคนไลซ์มาคือฟาเบียนแชร์ครับแล้วแชร์ก็จิ้มบอลได้ก่อนนะ บอลออกจากเท้าลาย่ามาเนี่ยไลซ์ นำหน้าเหลื่อมแชร์นิดเดียวไลซ์รู้แล้วว่าเขาโดนตามมาเขาพยายามจะต่อบอลตวัดบอลเร็วเนี่ยแชร์จิ้มก่อน สุดท้ายแล้วความเสี่ยงตรงเนี้ย โอเคหลายๆครั้งที่อาร์เซนอลเอาตัวรอดได้ดีแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่มันอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบแล้ว พวกเขาเสียบอลแล้วพอเสียบอลตรงนี้บอลทะลักไปถึงกอร์ดอน มันเหลือโล่งๆกับลาย่าแล้วกอร์ดอนก็เลือกยิงเลย ก็ เรียบร้อยครับเลือกยิงเสาแรก 2-0 นะครับทีนี้พอ 2-0 แล้วเนี่ยมันตามยากแล้วสกอร์รวมมันเป็น 4 อาร์เซนอลก็โหมเร่งอีกช่วงนึงอ่ะแล้วก็ ไม่ได้ละ มันไม่ทันแล้วอ่ะนะครับเขาก็ปรับก็เปลี่ยนไม่ได้ไม่เชิงยอมนะแต่ว่า ก็เปลี่ยนแล้วก็เล่นไปตามเกมอ่ะนะคือนักเตะตัวหลักอย่าง โอเดการ์ดเนี่ย ก็ต้องถอดมาพัก ได้บ้างแล้วไม่จะบอกว่าโอเดการ์ดเงียบก็ไม่ใช่โอเดการ์ดเป็นหนึ่งในคนที่มีบทบาทในเกมรุกของอาร์เซนอลนะเป็นคนเคลื่อนที่ขยับวิ่ง แต่ว่าผมมองว่า เขาก็ไม่เสี่ยงมากแล้วล่ะมันเหลืออีก ถึงตอนนั้นนาที61เนี่ยเขาเปลี่ยนตัว ถอดโอเดการ์ดออกถอดทอสซาออก คือมันตาม4เนี่ย มันเอาเป็นแบบเปลี่ยนแล้วก็ตามเกมดีกว่านะครับก็ถนอมร่างกายแม้ว่าสุดสัปดาห์นี้จะไม่มีเตะนะ ก็ถอดโอเดการ์ดมา ใส่เมริโน่ลง ถอดทอสซาออกใส่ลาฮีมลงนะครับ แล้วก็ เกมก็นิวคาสเซิลคุมอยู่หมดแล้วก็เล่นแบบ เรียกว่า ระมัดระวังแล้วก็ไปเรื่อยๆตามเกมอย่าไปผิดพลาดส่วนบุคคลอย่าไปเสียฟาวล์ง่ายๆอะไรแบบเนี้ย นะอาร์เซนอลเองก็พยายาม หาจังหวะหาช่องเนี่ยมันเจาะไม่ได้จริงๆนาที78เนี่ยถอดยูเลียนทิมเบอร์ออกถอดโทมัสปาเตออกเปลี่ยนคนที่4คนที่5ครบ ก็ส่งคาราฟิอรี่แล้วก็จอร์จินโยลงไปถ้าว่าถึงตอนนั้นเนี่ย อาร์เซนอลไม่มีแล้วนะครับมาร์ติเนลลี่โอเดการ์ดปาเตทรอสซาทิมเบอร์ ก็คือถึงตอนนั้นก็มันไม่ทันละนาที78เนี่ยถ้าไม่ใช่มีปาฏิหาริย์จริงๆเนี่ยยิง4ประตูกลับมาเนี่ยมันไม่ได้ละ ถึงตอนนั้นก็รับสภาพไกลๆแล้วเกมที่ออกมาก็เหมือนกันนะครับขณะที่นิวคาสเซิลยิ่งเล่นก็ยิ่งคึกยิ่งเล่นก็ยิ่งแบบมั่นใจว่าคุณเจาะผมไม่ได้นะ ก็ทยอยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับโจวิลล็อกลงมาเอมิลคราฟลงมานะครับคัลลัมวิลสันลงมานาที 87นะถอดอีซักออกก่อนหน้านั้นถอดเมอร์ฟี่ออกนะครับนาที 87 ถอดโตนาลี่ออกส่งชอนลองสตาฟลงไป นาที 91 ถอดบรูโน่กิมาไลช์ออกส่งลุยส์ไมลี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งลงไปนะครับ อ่ะก็สุดท้ายก็จบเกม เสียงผู้บรรยายนะครับผู้บรรยายภาษาอังกฤษเนี่ยเขา พูดหลังจบเกมเลยเขาบอก Arsenal outplayed twice lost to New twice นะครับคือ outplay เนี่ยมันคือเหมือนกับว่าโดน เรียกว่ายังไง แพ้แบบ แพ้แบบต้องยอมสองครั้ง ก็เป็นแบบนั้นจริงๆแหละสองครั้งนะครับ แพ้ 2-0 2 ครั้งเลยเจอนิวคาสเซิลก็เป็นทีมที่เหมาะคู่ควรการเข้าชิงจริงๆผลงานใน2เกมนี้ How good that Newcastle be in these two games เนี่ยเขาพูดชัดเจน ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะนิวคาสเซิลเล่นดีจริง game plan ดีวางแผนดีนักเตะกระตือรือร้น บางทีการที่คุณไม่ได้แชมป์ ไม่ได้ trophy มา70ปีเนี่ยครั้งล่าสุดที่นิวคาสเซิลได้แชมป์ได้ฉลองแชมป์เนี่ย FA ครับปี 1955 ตอนนั้นที่พวกเขาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-1 เนี่ยมันคือแชมป์ FA ครับสมัยที่ 6 ของสโมสร แล้วเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ในรอบ 5 ปี ในยุค 50 เนี่ยครึ่งแรกของทศวรรษ 50 เนี่ย นิวคาสเซิลเนี่ยได้แชมป์ FA คัพแบบติดๆเลย 5-1 5-2 แล้วก็ 5-5 นะครับ ได้แชมป์ FA คัพ 6 สมัย แล้วก็ตอนนั้น เข้าชิงแพ้ใน FA คัพนัดชิงประมาณสักน่าจะ 4 ครั้งมั้งแต่หลังจากนั้นนะนิวคาสเซิลได้ชิง FA คัพอีก 3 หนแพ้รวดนะครับ 7-4 โดนลิเวอร์พูลถล่ม 3-0 9-8 แพ้อาร์เซนอล 0-2 9-9 แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-2 นะครับก็กลายเป็นว่านิวคาสเซิลเนี่ย เข้าชิง FA คัพ13 ครั้งไม่ใช่น้อยนะได้แชมป์6รองแชมป์7นะครับ แล้วชิง 3 ครั้งหลังสุดเนี่ยไม่ได้เลยทีนี้มันไม่ใช่แค่ FA ครับ นั่นคือถ้วยล่าสุดที่นิวคาสเซิลได้ถูกไหมส่วนถ้วยนี้ลีกคัพหรือว่าคาราบาวครับในชื่อปัจจุบันเนี่ยตามชื่อผู้สนับสนุนเนี่ยนิวคาสเซิลไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เข้าชิง2หนแพ้ทั้ง2ครั้งนะครับชิงปี 1976 นะครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ชิงครั้งล่าสุดเนี่ย 2023 ก็คือ2ฤดูกาลที่แล้วนะครับ หลายคนยังจำได้นะครับก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-2 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้แชมป์ FA คัพปี 1955 นิวคาสเซิลชิง แพ้รวดนะครับ มี กี่รายการนั่นน่ะ1 2 3 4 5 ครั้งแพ้หมดเลยนะ ก็คือชิง FA คัพ 3 ชิงลีกคัพ 2 ไล่มาก็คือปี 74 ชิง FA คัพแพ้ลิเวอร์พูลอย่างที่บอก ปี 76 ชิงลีกคัพแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่บอก ปี 98 ชิง FA คัพแพ้อาร์เซนอล ปี 99 ชิง FA คัพแพ้แมนยูไนเต็ด ปี 2023 ชิงลีกคัพแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อ่ะ 70 ปีนะ ก็กลับไปสู่เวมบลีย์ไปล่าแชมป์อีกครั้งหนึ่งนิวคาสเซิลได้ไปเวมบลีย์เป็นระยะเป็นระยะแหละ แต่ว่าไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ ก็ลุ้นกันจะอยากจะชิงกับใครนะนิวคาสเซิลนะครับ แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมนะครับ จะเป็นนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ส่วนคู่ชิงของนิวคาสเซิลเดี๋ยวลุ้นคืนนี้นะครับตี 3นะลิเวอร์พูลจะเตะกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ลิเวอร์พูลคือเจ้าแห่งรายการนี้นะครับ เป็นแชมป์มา 10 สมัยจากการชิง 14 ครั้ง สเปอร์สเป็นแชมป์รายการนี้มา 4 สมัยจากการชิง 9 ครั้ง ครั้งล่าสุดที่สเปอร์สได้แชมป์ ก็เกิดขึ้นในรายการนี้นี่แหละเมื่อปี 2008 นะครับ วันนั้นผมอยู่ในสนามด้วยผมยังจำได้นะครับ แชมป์ของสเปอร์สปี 2008 นะ โอเค ยินดีกับนิวคาสเซิลนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมมาก เตะตั้งแต่รอบ 2 เลยนะ แล้วก็เหนื่อยตั้งแต่รอบ 2 เลยเพราะว่ายื้อถึงต่อเวลา แล้วก็ยิงจุดโทษอ่ะ ยิงจุดโทษชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเยือนที่ซิตี้กราวนะ แล้วหลังจากนั้นรอบ 3 ก็ชนะ AFC วิมเบิลดันในบ้านตัวเอง 1-0 รอบ 4 ชนะเชลซีนะ ที่เซนต์เจมส์พาร์ค 2-0 รอบควอเตอร์ไฟนอลชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองเช่นเดียวกันเพราะรอบรองชนะเลิศเตะ 2 นัด นัดแรกบุกชนะอาร์เซนอล อีซักกับกอร์ดอนยิงคนละลูก เมื่อคืนที่ผ่านมาย้ำแค้นชนะอาร์เซนอล 2-0 เมอร์ฟี่กับกอร์ดอนอีกคนละลูกนะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็อกหักไปนะครับ รายการนี้อาร์เซนอลได้แชมป์แค่ 2 สมัยเอง ปี 87 กับปี 93 แล้วก็เป็นรองแชมป์ 6 ครั้งอ่ะอาร์เซนอลนะ ก็ แต่ FA คัพเนี่ยเป็นของอาร์เซนอลนะ แต่ว่าฤดูกาลนี้ มองในมุมที่ดีนะครับอาร์เซนอลบอลถ้วยหมดแล้วนะครับ ในประเทศนะ FA คัพตกรอบไปแล้วลีกคัพตกรอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เหลือแค่พรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เซนอลโฟกัสได้เต็มๆนะ เอาละ ก็ ยินดีอีกครั้งครับ แฟนบอลสาลิกาดงนะ ก็เข้ามาพูดคุยกันเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับอ่ะล่าแชมป์แรกรอบ 70 ปีจะทำได้หรือเปล่า เดือนหน้ากลางเดือนหน้านะครับ มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งสำหรับแฟนบอลนิวคาสเซิลgoing to Wembley เรียบร้อย we are going to Wembley นะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ